ที่จังหวัดลำปางครับ ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนกับรถจักรยานยนต์3ล้อพ่วงครับบริเวณก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำวัง ฝั่งบ้านศพตุ๋ยถนนลำปางเชียงใหม่ อยู่ในเขตตำบล ปงแสนทองอำเภอเมืองลำปางนะครับมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วย ตำรวจก็ไปกันนะครับที่เกิดเหตุก็พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายครับอายุ70ปี นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดกระดูกหักหลายแห่งนะครับก็สันนิษฐานว่าเป็นราษฎรบ้านดงชัยตำบลศพตุ๋ยนะฮะอำเภอเมืองลำปางนะครับมี อาชีพในการขาย ไอศกรีมนะครับ ห่างไปประมาณสัก10 เมตรก็ไปพบรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายไอศกรีมยี่ห้อหนึ่งอยู่นะครับสภาพนั้นพังยับเยินจอดอยู่กลางถนน ท้ายรถนั้นถูกชน นะครับล้อรถพ่วงหลุดไปเลยครับพบรองเท้าแล้วก็มีหมวกมีไอศกรีมแล้วก็เศษชิ้นส่วนรถตกกระจายเต็มพื้นที่กันเลยนะครับส่วนรถคู่กรณีนี่ก็เป็นรถกระบะ นะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะฮะจอดห่างไปประมาณสัก20 เมตรโดยบริเวณหน้ารถนั้นยุบพังเสียหายครับมีสีแดงของรถไอศกรีมนั้นติดอยู่ด้วยพบคนขับเป็นผู้ชายวัยรุ่นนะฮะอายุ 20-30 ปี ก็อยู่ในอาการมึนงงครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณแขนนะครับ จากการสอบถามเบื้องต้นนี่นะครับรถกระบะก็ขับมาจากนู่นเชียงใหม่ก็จะเดินทางไปกรุงเทพ ขณะที่มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถไอศกรีมของผู้เสียชีวิตนั้นได้ขับชิดอยู่ในทางซ้ายตามปกติ รถกระบะเกิดเฉี่ยวชนกับรถไอศกรีมอย่างจังครับโดยมีร่องรอยของการชนไปทางยาวถลายไปข้างทางนะครับก่อนที่ร่างของผู้เสียชีวิตนั้นจะกระแทกตกลงบนพื้นถนน นะครับแล้วก็รถไอศกรีมนั้นถลายไปจอดแน่นิ่งอยู่กลางถนนซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็เข้าไปตรวจสอบเก็บรวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ว่า มันเกิดจากอะไรกันแน่